อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 นะครับ หลังจากปลูกเมื่อวันนั้นนะครับ วันนี้ก็ งอกแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อัตราการงอกอย่างดีเลยนะครับ เกิดแล้วนะครับ นี่นะครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 นะครับ ปลูกแบบชิดข้อตาเลยนะครับ ตัดท่อนละ 3 ข้อตานะครับ แล้วก็ปลูกนอนเรียงแบบชิดเลยนะครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆดูครับ งอกดีนะครับ นี่ครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 นะครับ อัตราการงอกก็ถือว่าโอเคนะครับ วันนี้ก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 นะครับ นี่นะครับ ข้างๆนี้จะเป็น สวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่นะครับ ปลูกแบบชิดข้อตาเลยนะครับ วางแถวชิดเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ